ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันในเกม Granny House กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ จากครั้งที่แล้วก็อัดไปลืมใส่เสียงเอฟเฟกต์อันสุดท้ายเนี่ยสิ คลิปนี้จะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราอยู่กันในหมวด Escape Item นะคะ คือมันจะมีหมวด Escape สองแบบนะคะ สามนะ เพราะว่ามีเอ่อ Press เกเอ่อไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าอะไร เห็นอะไรแวบๆ พี่อยากได้ตัวละครตัวนั้นบ้างจังพี่ก็ไม่ได้สักทีนะ คือสุ่มก็ได้แต่ของเดิมๆอะ อะไรอะ โอ้ เอียงนี่ ดักฆาตกรเลยไหมอือก็ไม่นะเราก็ไม่ไล่ตามเหรอไปทางอื่นก็แล้วกัน อาจจะเล่นได้แป๊บๆนะคะ ส่วนว่าส่วนที่ว่าเออพี่จะลบเกมเนี่ย คือพี่นะคะขอแบบว่าอะไร เขาบอกทุกคนอะไรโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่านะ เพื่อนคงงงอีกแล้วโอเคมีคนไปช่วยแล้วต้องเสียงกันทำไมก็ไม่รู้นะอ้าวอะไรเงี้ย <laughs> มาไปดีกว่านะฮะ อาจจะถ้าสมมุติว่าพี่โหลดคลิปไม่ได้ก็คือพี่โหลดเกมนี้ออกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ว่าจะทำเกมแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเกมตลกเกมแนวฮาเกมเด็กน้อย เกมผีก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งตื่นกินข้าวเสร็จด้วยถ้าเสียงเบาไปต้องขอ เอ่อ ขออภัยจริงๆนะคะ เนื่องด้วยว่าเราเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดดังมากไม่ได้ เพราะว่าห้องเราถึงแม้ว่าห้องเรามันจะอยู่คนเดียวแต่ว่าเสียงมันอะดังนะคะ เวลาพูดอะ
お前はもう死んでいる。何？
เดี๋ยว เย่เอ้ย พี่เด็กร้องไห้ ก็เข้ามาอีกรอบอันนี้คือ ไอเทมเหมือนเดิมนะพี่ไม่ได้ออกจากโหมดอื่นลงไปนะคะ โอเค เพื่อนๆบอกสวัสดี ก็สวัสดีเขาไปก่อนก็แล้วกันนะ อืม ไม่รู้นะคะว่าจะอยู่อาจได้มันอาจจะทำได้ประมาณสิบ part นะคะของ Granny House อุ๊ย เจอไอเทม อย่า อย่า
I will kill you.
อันนี้ค่ะเก๋มีเทมแล้วนะอืม โอ้โหเอาหิน Help me เออ เพื่อเขาจะมาช่วยนั่นแหละโอเคได้ละ โดดไปตรงนี้ป้าย โอเค เพื่อเจอกุญแจแดงกับกุญแจเขียวแล้วนะคะ ก็ไปเปิดกันเลย คือบางบางที่มันก็โหอยู่จุดลึกลึก บางที่ เราได้หินนะคะ ยังไม่ได้ part ค่ะ ไอชิ้นส่วนอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอเค เพื่อนด้วย part อันที่สองเอา part ที่สามแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดประตูกันเลยค่ะ โอเค คนนี้ต้องหนีรอดแน่นอน มาดิมาดิมาดิ ฆาตกรฟังเสียงอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เราตอบไปแล้ว บ๊ายบาย เย้ เย้ ชนะฉันชนะ เย้เย้ อ้าว โอเค เอามีการกระตุกกระตักนิดนึง โอเคค่ะ ชนะ เย้ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะคะ ทำไมมันปาไม่โดน อะไรคนนี้แหละ อืม เฮ้ยเอาไม่ได้วะ ยูทำอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยววิ่งตามมาวิ่งตามมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีก่อน ไม่รู้ว่าเอา เฮ้ย ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจเลย อ่าช่วงประมาณเนี้ย โอเค อุ้ย อุ้ย เออ อ๋อไม่มีหินหินหมด ไม่น่าล่ะ Help ให้มีพีซออกมาแล้ว นี่ skin เท่ค่ะลูกพี่ลูกพี่ skin เท่มากครับ <laughs> เฮ้ย ตีไม่โดนนะ ไม่โดนตีไม่โดนไม่น่าล่ะ เพื่อนขอหินมา อ่ะเพื่อนเอาไปแล้ว เฮ้ย ขอหินก่อนแล้วนะอยากได้หิน เอ้ยเอ้ยคนนั้นมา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  เกดทำอะไรเกดทำอะไร โอ้โอ้ไม่นะ ไม่ อืม อืออืออือ อือ เฮ้ย ใจ ตายกันเหรอ ฉันก็เกิดคืนชีพโอเคคืนชีพ เอา เอาเมื่อกี้ก็ปาใส่เขาปะ อือ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ทำอะไรเลยนะ นี่เลยเหรอ อ้าวใครแพ้เนี่ยดูดิ อ้าวแพ้ ทำไมอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้เรา คลิปนี้ก็ต้องขอเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะว่าชอบโหมดไหนในเกมนี้ค่ะและสามารถบอกได้นะคะว่าจะ cast เกมแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเกมตลกเกมนะฮาเกมเด็กน้อยเกมผีก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ